แม่เจ้า แม่เจ้าค่ะ วันนี้หากหนูเป็นคนหนึ่งนะที่ดูหนังแล้วหนูอินมากเลย ถ้าหนูดูหนังนะดาวพระศุกร์แล้วหนูรู้สึกว่าหนูคือดาวพระศุกร์ที่ถูกรังแก ดูพจมานสว่างสว่างวงแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเป็นนางเอกที่ถูกนะคะคนโกงทุกภาคฝ่าย หนูเสพข่าวลบฆ่ากันตายนะ นี่หายลดหายนะ แล้วชีวิตหนูก็เป็นแบบนั้นอยู่เนี่ย นี่คือกฎแห่งจักรวาลค่ะ และนี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ หากหนูเนี่ยยังเสพเรื่องราวลบๆ พูดจาลบๆนะคะ ยังดูอะไรที่มันมีลบนะ เรื่องจริงคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เราเผลอรับเรื่องราวลบๆ นั่นหมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์ที่เราจะยังไม่ได้มันค่ะ น่ากลัวมากเลยนะคะครูเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตตลอดกาลเพราะบวกโคตรขาดเลยนะชีวิตครูไม่เคยมีอะไรจะย่ำแย่มากกว่าการที่ครูจะคิดว่ากูจะฆ่าตัวตายทั้งกูและลูกกู นั่นคือที่สุดของชีวิตครูแล้วค่ะ ที่ครูรู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่เลวร้ายที่สุด แย่ที่สุด เฮงซวยที่สุดค่ะ ในชีวิตตราบเท่าที่ชีวิตครูจะผ่านมาค่ะ ขอบคุณตัวเองค่ะ ที่ออกไปจุดธูปสิบหกดอกค่ะ และคุยกับฟ้าดินเลยค่ะว่า หากเรานะยังมีบุญวาสนาที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อ ขอให้เราเจอทางรอด และเราพร้อมสำเร็จทุกรูปแบบ พร้อมทำตามทุกรูปแบบโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ คุณเข้าใจคนที่มันจะตายไหมคะ หรือคนที่มันติดอยู่ในถ้ำที่มันไม่ได้กินข้าวกินน้ำอ่ะ แล้วมันได้ยินเสียงน้ำหยดมา ติ้ง ติ้ง หรือแสงสว่างแม้เพียงปลายรูเข็มค่ะ ถ้าคุณเป็นครูตอนนั้น คุณจะตามเสียงนั้นไปไหมคะ คุณจะเดินไปหาแสงนั้นไหมคะ